พรรณนาความแห่งคาถาที่ 4 คาถาว่าด้วยการงานไม่อากูล หน้า 335 ถึง 347 ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถามงคลสูตรนี้ว่า อุบายเครื่องเลี้ยงชีวิตมีกสิกรรม โคลัคกรรม และพาณิชกรรมเป็นต้น ชื่อว่าการงาน อรรถกถามหาทุกขขันธสูตร ในมูลปัณณาสว่า กรรมคือการไถ ชื่อว่ากสิกรรม ทางแห่งการค้าขาย มีการค้าขายด้วยกำลังแข้ง และการค้าขายด้วยเกวียนเป็นต้น ชื่อว่าพาณิชกรรม กรรมคือการเป็นอยู่ด้วยการรักษาโคของตน หรือของชนอื่น แล้วขายปัญจโครสชื่อว่าโครักขกรรม ฎีกามหาทุกขขันธสูตรนั้นว่าการไถชื่อว่ากสิ เหตุนั้นอุบายเครื่องเลี้ยงชีวิตอันเนื่องด้วยการไถทั้งหมด พระศาสดาทรงถือเอาด้วยกสิศัพท์ เหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่ากรรมคือการไถ ชื่อว่ากสิกรรม ท่านกล่าวการค้าขายด้วยสามารถหมู่พ่อค้าผู้ไปด้วยกำลังแข้งด้วยบทว่าชังคะวนิชชา กล่าวการค้าขายด้วยสามารถพ่อค้าผู้ไปด้วยเกวียนด้วยบทว่า สกตะวนิชา การซื้อขายด้วยสามารถการค้าขายทางเรือเป็นต้น พึงสงเคราะห์ด้วยอาทิศัพท์ ทางการค้าขายชื่อว่าวนิชปถะ อธิบายว่าการซื้อขายพึงสงเคราะห์ด้วยสามารถการให้และการรับ แต่ใน วาเสถสูตรในมัชฌิมปัณณาสโครักขศัพท์มาในที่แห่งกสิศัพท์ สมจริงตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในสูตรนั้นว่า วาเสถะท่านจงรู้อย่างนี้ว่าในหมู่มนุษย์มนุษย์ผู้ใดผู้หนึ่งย่อมอาศัยโครักกรรมเลี้ยงชีวิต มนุษย์นั้นเป็นชาวนาหาใช่เป็นพราหมณ์ไม่ อรรถกถาวาเสถสูตรนั้นว่าบทว่าโครักขะ ได้แก่การรักษานา มีคำอธิบายว่ากสิกรรม เพราะคำว่าโคเป็นชื่อแห่งแผ่นดิน เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสอย่างนั้น ฎีกาวาเสฏฐสูตรนั้นว่าการท้วงความที่โครักขศัพท์และกสิศัพท์มีอรรถเสมอกัน เป็นกิริยาซึ่งตั้งลงโดยแปลกกัน เหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่าบทว่าโครักขังได้แก่การรักษานา เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าเพราะคำว่าโคเป็นชื่อแห่งแผ่นดิน เพราะฉะนั้นโครักขศัพท์และกสิศัพท์ทั้งสองมารวมกันในที่ใด ในที่นั้นโครักขศัพท์พึงรู้ว่าเป็นอย่างอื่นต่างจากกสิศัพท์ โครักขศัพท์เท่านั้นมาในที่ใด ในที่นั้นโครักขศัพท์นั้นพึงรู้โดยการทำทั่วไป ก็เหตุมีการล่วงเวลาเป็นต้น ชื่อว่าความที่การงานเหล่านั้นอากูล ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาท่านจึงกล่าวว่าการงานทั้งหลายชื่อว่าเว้นจากความเป็นการงานอากูล มีการล่วงเวลา การทำไม่สมควร การไม่ทำ และการทำย่อหย่อนเป็นต้น เพราะความที่บุคคลเป็นผู้รู้จักการ เป็นผู้ทำสมควร เป็นผู้ไม่เกียจคร้าน ความถึงพร้อมด้วยความเพียร คือความหมั่น และเพราะความที่การงานไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเสีย ในเหตุทั้งหลายมีความเป็นผู้รู้การเป็นต้นนั้น ผู้ใดไม่ยังการที่ตนพึงทำให้เสื่อมเสียไปแล้วทำการงาน ผู้นั้นชื่อว่าผู้รู้จักการ อันหนึ่ง ผู้ทำการงานให้สมควรแก่ทรัพย์ที่ตนพึงได้ ชื่อว่าผู้ทำสมควร ด้วยว่าผู้เช่นนี้ย่อมประสบทรัพย์ ด้วยเหตุนั้น พระผู้มีพระภาค เมื่อจะทรงแสดงธรรมแก่อารวกะยักษ์ จึงตรัสไว้ในยักขสังยุตว่า บุคคลผู้มีธุระ ผู้หมั่นทำสมควร ย่อมหาทรัพย์ได้ อรรถกถายักขสังยุตนั้นว่าในกึ่งคาถานั้นพึงทราบวินิจฉัยดังนี้ บุคคลชื่อว่าเป็นผู้ทำสมควร เพราะไม่ยังโอกาสมีประเทศและการเป็นต้นให้เสื่อม ทำสมควรคือให้เป็นอุบายแก่การบรรลุทรัพย์อันเป็นโลกิยะหรือโลกุตระ บทว่าทุระวาได้แก่ผู้มีธุระอันไม่ทอดทิ้งด้วยสามารถความเพียรทางจิต บทว่าอุฏฐาตา ความว่าผู้ถึงพร้อมด้วยความหมั่น มีความบากบั่นไม่ย่อหย่อน ด้วยสามารถความเพียรทางกาย โดยในว่า ผู้ใดไม่สำคัญหนาวและร้อนยิ่งไปกว่าหญ้าเป็นต้น 2บทว่าวินทเตทะนัง ความว่าผู้นั้นย่อมได้โลกิยทรัพย์ ดังคนใช้ของจุลกะเศรษฐีได้ทรัพย์นับได้400,000ชั่วเวลาไม่นาน เพราะหนูเพียงตัวเดียวและย่อมได้โลกุตระทรัพย์ ดังพระมหาติสสะเถระผู้เฒ่า ฎีกายักขสัญยุตนั้นว่าในคำว่าเทสกาลาทีนิ อาหาเปตวาเป็นต้น พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ในประเทศใด ในการใด บุคคลอาศัยชนผู้มีวัยเสมอกันเป็นต้นแล้ว พึงพิจารณากิจของตน บุคคลผู้ปรารถนาความเจริญแก่ตน ไม่ล่วงเลยประเทศและการเป็นต้นเหล่านั้น พิจารณากิจของตนทั้งสิ้นว่า ประเทศที่เราอยู่ในบัดนี้ ชื่อนี้ การชื่อนี้ ชนเหล่านี้เป็นมิตรของเรา ชนเหล่านี้เป็นสหายของเรา เราเป็นเช่นนี้ ด้วยชาติ สกุล ประเทศ กำลัง โภคะ และบริวารเป็นต้น บัดนี้เราควรเริ่มกิจของตน บัดนี้เรายังไม่ควรเริ่มกิจของตน ดังนี้แล้วพึงดำเนินการ ด้วยว่าบุคคลเมื่อปฏิบัติเช่นนี้ ชื่อว่าทำสมควร คือเหมาะแก่การจะได้โลกิยทรัพย์ ส่วนอุบายอันเหมาะแก่การจะได้โลกุตตรทรัพย์ พึงทราบด้วยสามารถเหตุมีการชำระศีลเป็นต้น ที่ชื่อว่าธุระ เพราะเป็นดังแอก โดยความเป็นของอันบุคคลพึงนำไป ได้แก่ภาระ แต่ในบทว่าธุระวานี้ ความเพียรชื่อว่าธุระ เพราะเป็นเครื่องช่วยธุระนั้นของผู้รับธุระอยู่ ธุระอันดียิ่งนั้นมีอยู่แก่บุคคลนั้น เหตุนั้นบุคคลนั้นชื่อว่ามีธุระ พระอรรถกถาจารย์กล่าวให้แปลกออกไปว่า ด้วยอำนาจแห่งความเพียรทางใจ เพราะความเพียรทางกาย พระผู้มีพระภาคตรัสอยู่ด้วยบทว่าอุฏฐาตา บุคคลชื่อว่ามีธุระไม่ทอดทิ้ง เพราะความเป็นผู้เอาธุระ ชื่อว่ามีความบากบั่นไม่ย่อหย่อน เพราะความเป็นผู้ไม่เกียจคร้าน บทว่าณจิรัสเสวะ ได้แก่ในภายใน4 เดือนเท่านั้น บทว่าจตุสตะสหัสสังขยัง ความว่าคนใช้ของจุรกะเศรษฐีได้ทรัพย์นับได้400,000ด้วยต้นทุนคือหนูตัวเดียว โดยการนับอย่างนี้คือ200,000โดยลำดับแห่งการผนวกเข้าตั้งแต่กานิกะ1 8 กหาปณะ16 กหาปณะ24 กหาปณะและ1,000 กหาปณะและอีก200,000ด้วยสามารถการได้ธิดาของจุลกะมหาเศรษฐีฉันใด แม้บุคคลอื่นผู้ทำสมควรมีธุระมันย่อมหาทรัพย์ได้ฉันนั้น ในข้อนั้นมีเรื่องเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์ เรื่องจุรกะเศรษฐี ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์เป็นเศรษฐีชื่อจุรกะ ในกรุงพาราณสี ได้เป็นผู้รู้นิมิตทั้งปวง วันหนึ่ง ท่านจุรกะเศรษฐีนั้นไปยังราชสำนัก พบหนูตายตัวหนึ่งในระหว่างถนน ตรวจดูดาวนักษัตรในขณะนั้นแล้วกล่าวว่ากุลบุตรผู้มีจักษุ ถือเอาหนูตัวนี้แล้วอาจเลี้ยงดูภริยาและประกอบการงานได้ บุรุษแข็งใจคนหนึ่งเป็นคนใช้ของท่านเศรษฐีนั้นได้ยินคำนั้นจึงถือเอาหนูนั้นจำหน่ายในตลาดเพื่อประโยชน์แก่แมวได้ทรัพย์กากนิกหนึ่งซื้อน้ำอ้อยด้วยทรัพย์กากนิกหนึ่ง ถือเอาหม้อน้ำดื่มไป ได้ให้น้ำอ้อยและน้ำดื่มแก่พวกช่างจัดดอกไม้ซึ่งกำลังมาจากป่า พวกช่างจัดดอกไม้เหล่านั้นได้ให้ดอกไม้คนละกำแก่เขา เขาซื้อน้ำอ้อยด้วยมูลค่าคือดอกไม้ ถือเอาหม้อน้ำดื่มไปยังสวนดอกไม้ในวันรุ่งขึ้น วันนั้นพวกช่างจัดดอกไม้ได้ให้พุ่มดอกไม้ซึ่งเก็บได้ครึ่งหนึ่งแก่เขา เขาได้ทรัพย์8 กหาปณะโดยอุบายนี้ต่อการไม่นานเลย ในวันมีลมและฝนอีกวันหนึ่ง ไม้แห้ง กิ่งไม้และใบแก่เป็นอันมากในราชอุทยานล่วงหล่นเพราะลม คนเฝ้าอุทยานไม่อาจจะขนทิ้งได้ เขาไปในที่นั้นกล่าวกับคนเฝ้าอุทยานว่าถ้าท่านจักให้ฟืนและใบไม้เหล่านี้แก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็จักนำออกไป คนเฝ้าอุทยานได้ให้แก่เขาแล้ว เขาไปยังสนามเล่นของพวกเด็ก ให้น้ำอ้อยแก่พวกเด็ก แล้วให้ช่วยขนฟืนออกไปโดยครู่เดียว แล้วให้ทำเป็นกองไว้ที่ประตูอุทยาน ครั้งนั้นช่างหม้อหลวงให้ทรัพย์16กหาปณะและภาชนะมีตุ่มเป็นต้นแก่เขา ถือเอาฟืนเหล่านั้นเพื่อประโยชน์แก่การเผาภาชนะดิน ทรัพย์24กหาปณะเกิดขึ้นแก่เขาด้วยประการอย่างนี้ เขาตั้งตุ่มน้ำดื่มไว้ใกล้ประตูพระนคร บำรุงพวกคนขนหญ้า500คนด้วยน้ำดื่ม คนขนหญ้าเหล่านั้นกล่าวว่า สหาย ท่านมีอุปการะมากแก่เรา เราจะทำอะไรแก่ท่าน เขากล่าวว่า ท่านทั้งหลายจะช่วยทำในเมื่อกิจของข้าพเจ้าเกิดขึ้น แล้วพิจารณาดูทางโน้นทางนี้ ได้ทำความสนิทสนมเป็นมิตรกับพ่อค้าผู้ประกอบการงานทั้งทางน้ำทั้งทางบก ครั้งนั้นพ่อค้าผู้ประกอบการงานทางบกบอกว่า พรุ่งนี้พ่อค้าม้าจะนำม้ามา500ตัว เขาฟังคำนั้นแล้วกล่าวกะพวกคนขนหญ้าว่า วันนี้ขอพวกท่านจงให้ฟ่อนหญ้าแก่ข้าพเจ้าคนละฟ่อน และเมื่อข้าพเจ้ายังไม่ได้ขายหญ้า ขอพวกท่านจงอย่าขาย พวกคนขนหญ้ากล่าวว่าดีละ แล้วได้ให้ฟ่อนหญ้า500ฟ่อนกองไว้ใกล้เรือนของบุรุษเข็นใจนั้น พ่อค้าม้าไม่ได้หญ้าจากที่อื่นก็ให้ทรัพย์1,000แก่เขาแล้วรับเอาหญ้าไป แต่นั้นมาโดยร่วงไป 2-3 วันพ่อค้าผู้ประกอบการงานทางน้ำบอกแก่เขาว่าเรือมาจอดที่ท่าแล้ว เขาเช่ารถเช่าพร้อมทั้งมวลบริวาร ด้วยทรัพย์กหาปณะ ไปยังท่าเรือด้วยยศใหญ่ให้แหวนวงหนึ่งเป็นมัดจำแก่นายเรือ แล้วนั่งอยู่ที่ภายในศาลา ในฎีกาเอกนิบาตอังคุตระนิกายท่านกล่าวไว้ว่าบทว่า สัจจการังได้แก่การทำที่นำความเป็นสัตว์มาคือสินจ้างที่บุคคลกล่าวว่าเมื่อตนถือเอาพันธะแล้วไม่พึงให้จำหน่ายสินค้าแก่ชนเหล่าอื่นพึงให้ ครั้งนั้นพ่อค้าประมาณ100 คนมาแล้ว ได้ให้ทรัพย์100,000แก่เขา คือให้คนละพัน เดินทางทางเรือร่วมกับเขา แล้วให้ทรัพย์อีก100,000แก่เขา ได้รับเอาสินค้าทั้งหมดในเรือ เขารับเอาทรัพย์200,000ไป ให้ทรัพย์100,000แก่จุรกะเศรษฐี ด้วยคิดว่าเราควรเป็นคนกตัญญู แล้วบอกเรื่องที่เป็นมาทั้งหมด ท่านเศรษฐีคิดว่าบัดนี้ไม่ควรที่เราจะให้เด็กเช่นนี้ทำการรับใช้เรา ได้ยกธิดาของตนให้แก่เขา บุรุษเข็ญใจนั้นได้รับตำแหน่งเศรษฐีแทนโดยการล่วงไปแห่งท่านเศรษฐี ผู้หมั่นทำสมควรย่อมได้โลกิยทรัพย์ด้วยประการฉะนี้ เรื่องคนใช้ท่านจุรกะเศรษฐีมาในอรรถกถาจุรกะเศรษฐีชาดกในปฐมวรรคเอกนิบาต ในอรรถกถาเอกนิบาตอังคุตตรนิกาย และในอรรถกถาอัปปมาทวรรค เรื่องพระมหาติสสะเถระ ดังได้สดับมาพระมหาติสสะเถระผู้เฒ่าทำข้อวัดว่าเราจะอยู่ด้วยอิริยาบถสามเว้นการนอน ในเวลาถีนมิทธะครอบงำทำเสิร์ฟฟางให้เปียกน้ำทำไว้บนศีรษะแช่น้ำประมาณเพียงคอห้ามถีนมิทธะอยู่ ได้บรรลุพระอรหันต์โดย12 ปี เรื่องนี้มาในอรรถกถาอารวกะสูตร อันหนึ่งผู้ใดหลับตลอดทั้งวันไม่ทำการงานแม้ในกลางคืนก็ไม่ลุกขึ้นทำการงานนั้นเป็นผู้เมาสุราเป็นนิตยการเป็นนักเลงหญิงเป็นต้น ผู้นั้นย่อมทำการงานให้อากูลเพราะความที่ตนเป็นคนเกียจคร้าน จริงอยู่การไม่ทำงานนั่นเองชื่อว่าความที่การงานเหล่านั้นอากูล และผู้เช่นนั้นย่อมไม่อาจจะดำรงการครองเรือนอยู่ได้ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสไว้ในสิกขาลสูตรว่า ผู้หลับในกลางวันเป็นปกติ เกลียดการลุกขึ้นในกลางคืน เมาเป็นนิจเป็นนักเลงไม่อาจครองเรือนได้เลย แก้อรรถ อรรถกถาสิกขารสูตรนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้น บาทคาถาว่ารัตติง อุทธานะเทสินา ได้แก่ผู้ไม่ลุกขึ้นในกลางคืนเป็นปกติ ฎีกาสิกขารสูตรนั้นว่าเมื่อพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น ก็ไม่เริ่มการงาน ในกลางคืนก็ไม่ลุกขึ้นเป็นปกติ 2 บทว่านิจจัง มัตเตนะ ความว่าผู้เมาด้วยน้ำเมาคือสุราตลอดกาลเป็นนิจ บทว่าโสนเดนนะ ความว่า ผู้เป็นนักเลงหญิงเป็นต้น จริงอยู่พระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ในอธิการแห่งจุณนิยบทอย่างนี้ว่า บทว่าโสนดา ได้แก่นักเลงหญิง นักเลงกินพัด นักเลงกินขนม นักเลงกินเหง้า บทว่าปิปาสาได้แก่นักเลงดื่ม เพราะฉะนั้นในที่นี้จึงมิได้กล่าวคำอะไรไว้ ฎีกาจุนิยบทนั้นว่าบทว่าอิทธิโสนดา ความว่านักเลงหญิงทั้งหลาย คือผู้เดือดร้อนมีการสมโภชกับหญิงนิมิต นักเลงพัดเป็นต้นก็พึงทราบอย่างนั้น บทว่าปิปาสา ได้แก่ผู้ระหายในการดื่มสุรายิ่งยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงกล่าวว่านักเลงดื่ม เพราะฉะนั้นคฤหัสถ์ผู้อยู่ครองเรือนไม่ควรเป็นผู้ชอบหลับและเป็นนักเลง เพราะผู้เป็นเช่นนั้นย่อมได้รับทุกข์ ในข้อนั้นมีเรื่องเหล่านี้เป็นอุทาหรณ์ เรื่องมานพผู้เกียจคร้าน ในอดีตกาลอันเตวาสิกของอาจารย์ทิสาปาโมทคนหนึ่งในกรุงตักกศิลาเป็นผู้เกียจคร้านชอบหลับ วันหนึ่งเขาไปป่าเพื่อต้องการฟืนพร้อมกับมานพเหล่าอื่นเห็นไม้กลุ่มต้นใหญ่สำคัญว่านั่นต้นไม้แห้งคิดว่าเราหลับสักครู่ก่อน แล้วจึงจะถือเอาภายหลัง นอนกรน อย่างลงสู่ความหลับ มานพนอกนี้ถือเอาฟืนไปได้เอาเท้าประหารเตะเขาที่หลังแล้วไป เขาลุกขึ้นขยี้ในตายังไม่หายง่วงขึ้นต้นกุ่ม ดึงกิ่งที่อยู่ข้างหน้าของตนมาหักอย่างที่สุดแห่งกิ่งที่หักแล้วตั้งลัดขึ้นให้ตำในตาเขาแล้ว เอามือข้างหนึ่งปิดในตานั้นอีกข้างหนึ่งห่อฟืนเปียกลงจากต้นไม้ไปยังบ้านโดยเร็ว เรื่องมานพผู้เกียจคร้าน มาในอรรถกถาวรุณชาดกในอัฏฐมวรรคเอกนิบาต เรื่องนักเลงสุรา ในอดีตกาลในกรุงพาราณสีมานพคนหนึ่งเป็นบุตรแห่งสกุลพราหมณ์ผู้รักษาศีลห้าได้เที่ยวไปกับนักเลงหนุ่มรุ่นเดียวกันเป็นปกติ เมื่อนักเลงเหล่านั้นดื่มสุราเขาเองไม่ดื่มนักเลงทั้งหลายคิดว่ามานพนี้ไม่ดื่มสุราจะไม่ให้ค่าสุราแก่พวกเรา ต้องการจะออกอุบายให้เขาดื่มสุราในวันมีมหรสพได้ห่อสุราอย่างแรงไว้ในใบบัวในสวน เวลาดื่มให้เติมน้ำนมแก่มานพแล้วให้บุรุษทั้งหลายนำมาด้วยกล่าวว่า จงนำน้ำหวานแห่งใบบัวมา ทำห่อใบบัวให้เป็นช่องที่ภายใต้วางไว้ที่ปาก มานพขอสุรานั้นด้วยสำคัญว่าน้ำหวานแห่งใบบัวดื่มและเคี้ยวกินเนื้อได้เป็นผู้เมาแล้ว มานพทั้งหลายบอกว่าน้ำนั้นหาใช่น้ำหวานแห่งใบบัวไม่นั่นคือสุรา เขากล่าวว่าเราไม่รู้จักรสสุราอันหวานถึงเพียงนี้ผู้เจริญจงนำสุรามา มานพทั้งหลายบอกว่าสุราหมดแล้ว เขาให้แหวนแก่นักเลงสุราเหล่านั้น ดื่มสุราที่ชนพวกนั้นนำมาร่วมกับเขาเมาไปยังเรือนนอนแล้ว บิดาแม้ห้ามเขาบ่อยๆก็ไม่อาจจะห้ามได้ นำเขาไปยังศาลวินิจฉัยทำเขาไม่ให้เป็นบุตรตามกฎหมายแล้วให้ไล่ออกจากบ้าน แม้เป็นเช่นนั้นเขาก็หางดการดื่มสุราไม่ทำการงาน ภายหลังมีมือถือภาชนะสำหรับขอทานกปาละเที่ยวภิกษาจารอาศัยฝาเรือนคนอื่นทำกาลกิริยา เรื่องนักเลงสุรามาในอรรถกถามหาสุตตโสมชาดก อันหนึ่งผู้ใด อ้างว่าหนาวนักเป็นต้น แล้วไม่ทำการงาน อ้างอย่างไร เมื่อมนุษย์ทั้งหลายลุกขึ้นแต่เช้าตรู่กล่าวว่าผู้เจริญ มาเถิดเราทั้งหลายจะไปทำงาน เขากล่าวตอบว่า หนาวนักกระดูกจะแตก ท่านทั้งหลายไปเถิด เราจะรู้ภายหลัง นั่งผิงไฟอยู่ไม่ไปทำการงาน ในแม้ในข้ออ้างมีร้อนนักเป็นต้น ก็เช่นเดียวกัน ผู้นั้นชื่อว่าทำการงานให้อากูล เพราะความที่ตนเกียจคร้าน จริงอยู่ผู้เช่นนั้นย่อมเสื่อมจากโภคะ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ผู้ใด ไม่ทำการงานด้วยอ้างว่าหนาวนัก ร้อนนัก เย็นนัก เช้านัก หิวนัก ไม่ทำการงาน อ้างว่าระหายนัก เมื่อผู้นั้นมากไปด้วยการอ้างกิจอย่างนั้นอยู่ โภคะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดขึ้น ย่อมไม่เกิดขึ้น และโภคะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมถึงความสิ้นไป แท้จริงทรัพย์ทั้งหลายย่อมล่วงเลยผู้เช่นนั้น ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ประโยชน์ทั้งหลายย่อมล่วงเลยมานพผู้สละการงาน ด้วยอ้างกิจอย่างนี้ว่า เวลานี้หนาวนัก เวลานี้ร้อนนัก เวลานี้เย็นนัก แก้อรรถ อรรถกถาสิกขาลสูตรนั้นว่าบรรดาบทเหล่านั้น บาทคาถาว่าอติสายะมิทังอหุ ความว่าผู้ใดกล่าวอย่างนี้ว่าเวลานี้เป็นเวลาเย็นนักแล้วเป็นต้น แล้วไม่ทำการงาน บาทคาถาว่าอิติ วิสัตถกัมมันเต ได้แก่ผู้กล่าวอย่างนั้นแล้วสละการงานเสีย บาทคาถาว่าอัฏฐาอัจเจนติ มานเว ความว่า ประโยชน์ทั้งหลายย่อมล่วงเลยบุคคลเห็นปานนี้ คือไม่ตั้งอยู่ในบุคคลเหล่านั้น ฎีกาสิกขาลสูตรนั้นว่าทรัพย์ทั้งหลายชื่อว่าประโยชน์ บทว่าอติกัมมันติ ได้แก่ ย่อมปราศจากไป อีกอย่างหนึ่งกิจทั้งหลายชื่อว่าประโยชน์ บทว่าอติกมันติ ได้แก่ ล่วงกาลเสียแล้ว แม้การล่วงไปแห่งกิจเหล่านั้น ด้วยความก็คือการล่วงไปแห่งทรัพย์ทั้งหลายนั่นเอง อันหนึ่ง ผู้ใดไม่คำนึงถึงหนาวเป็นต้น ย่อมไม่ทำการงานให้อากูล เพราะความที่ตนไม่เกียจคร้าน ผู้นั้นทำทรัพย์เป็นอันมากให้เกิดขึ้น ย่อมประสบสุข ก็ในเรื่องนี้มีพระเจ้าอัฐมาสกเป็นต้นเป็นอุทาหรณ์